เคลื่อนไหวแล้ว มะม่วงภรรยาอ้วนรังสิตชี้ปมโดนไล่หอบลูกกลับบ้านเกิด ก่อนหน้านี้กลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตวิจารณ์กันเต็มโลกออนไลน์สำหรับปมที่นักแสดงหนุ่มอ้วนรังสิตได้ออกมาอัดคลิปยอมรับว่ามีปัญหาและทะเลาะกันอย่างรุนแรงกับภรรยาสาวชาวเกาหลีปาร์คฮยอนซอนหรือมะม่วงจนถึงขั้นภรรยาหอบลูกหนีกลับประเทศเกาหลีไปแล้ว ต่อมาทางด้านมะม่วงก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยการโพสต์ภาพครอบครัวพร้อมแคปชั่นว่าก่อนอื่นมะม่วงอยากจะขอโทษทุกท่านที่ทำให้เป็นห่วงและขอขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะในทุกๆครอบครัวทุกๆคู่พอมาอยู่ด้วยกันก็จะมีการทะเลาะกันบ้างแต่สำหรับครอบครัวเราแล้วมะม่วงคิดว่าเราสองคนมาจากประเทศและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันเลยทำให้อะไรต่างๆมีความยากขึ้นค่ะจริงๆมะม่วงไม่ได้คิดเลยว่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้มะม่วงขอโทษในจุดนี้จริงๆค่ะและมะม่วงพร้อมที่จะเป็นผู้ใหญ่ให้มากขึ้นมะม่วงเองก็ไม่ได้เป็นคนดีคนเก่งอะไรและมีสิ่งที่ทำผิดพลาดด้วยเหมือนกันค่ะหลังจากนี้ไปเราทั้งคู่จะพยายามปรับตัวเข้าหากันให้เป็นคู่ที่มีความสุขเป็นครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ